สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนประกันสังคม ที่ขึ้นได้รับสิทธิ์เป็นสีเขียวตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม แต่รอมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ได้รับเงินตรงนี้กันนะคะ รายละเอียดในคลิปจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาจากทางประกันสังคม ที่หลายๆคนขึ้นได้รับสิทธิ์เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเลยนะคะ ซึ่งจากเดิมทางประกันสังคมจะให้สิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดที่สามารถรับเงินเยียวยา นั่นก็คือใครที่อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดจะได้รับเงินเยียวยาเป็นเวลา สอง เดือน นั่นก็คือได้รับ หนึ่งหมื่น บาท ใครที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดจะได้รับเงินเยียวยาเป็นเวลา หนึ่ง เดือนก็คือ ห้าพัน บาทนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้จะต้องเช็คสิทธิ์แล้วขึ้นเป็นสีเขียวเท่านั้น หากใครที่ขึ้นเป็นสีแดงก็แสดงว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะคะ แต่ทีนี้มีหลายๆคนที่แจ้งเข้ามาว่าขึ้นได้รับสิทธิ์เป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว เขียนว่าได้รับเงินวันที่ สิบแปด ตุลาคม แต่ทำไมจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินนะคะ กลุ่มนี้ให้แนะนำแบบนี้นะคะ สำหรับใครก็ตามที่ขึ้นสิทธิ์ได้สีเขียว แต่ปัจจุบันยังไม่ได้รับเงิน ให้เรานำ statement ย้อนหลังจากทางธนาคารนะคะ ไปติดต่อที่ธนาคารที่เราทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้ได้เลยนะคะ แล้วขอ statement ย้อนหลังเขามานะคะว่า ใน หก เดือนนั้นมีเงินที่ทางประกันสังคมโอนมาให้ไหม ถ้าเกิดไม่มีทางประกันสังคมเขาจะได้ไปพิจารณาไปเช็คดูว่าเงินไปตกหล่นอยู่ตรงไหน หรือว่ามีการโอนเข้าบัญชีไหนไปนะคะ ถ้าเกิดเรานำไปยื่นให้กับทางประกันสังคม เดี๋ยวทางประกันสังคมเขาพิจารณาเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะมีการโอนเงินกลับเข้ามาให้เรา ซึ่งตรงนี้นะคะมีสมาชิกหลายๆท่านที่ติดตามจากข่าวใส่ขวดของเรานะคะ แล้วก็นำ statement ไปยื่นให้กับทางประกันสังคมนะคะ เมื่อประกันสังคมพิจารณาแล้วว่ายังไม่ได้มีการโอนเงินเข้าให้จริง ประกันสังคมก็มีการโอนเงินกลับเข้ามาให้แล้วนะคะ เมื่อต้นเดือนมีหลายๆท่านนะคะ ที่เป็นสมาชิกของข่าวใส่ขวดได้แจ้งเข้ามาว่าได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยนะคะ อยากจะแจ้งให้กับผู้ประกันตนทุกท่าน ที่ได้รับสิทธิ์ขึ้นเป็นสีเขียวแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ให้ลองทำแบบนี้ดูเลยไปติดต่อธนาคารที่เราได้ทำการผูกพร้อมเพย์ไว้ แล้วก็ขอ statement ย้อนหลังนะคะนำไปแจ้งให้กับประกันสังคมค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ของเราที่เราควรจะได้รับนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่ขึ้นสิทธิ์เป็นสีเขียว จะต้องได้รับเงินเยียวยาตรงนี้แน่นอนค่ะ หากใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ